เปิดฟ้าผ่าดิน
ทำลายฟ้าดับดิน ราชสีห์เมฆนางแอ่น กวาดล้างกองทัพ
สาวงามหอมหวน สาวงามหอมหวน
กวาดล้างกองทัพ
ขี่ม้าขวางหน้า
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
สาวงามหอมหวน
หงส์นิพพาน งมกระดูกโปร่ง
ทำลายฟ้าดับดิน
เปิดฟ้าผ่าดิน
ราชสีห์เมฆนางแอ่น กวาดล้างกองทัพ
ขี่ม้าขวางหน้า
สาวงามหอมหวน
หงส์นิพพาน งมกระดูกโปร่ง
ทำลายฟ้าดับดิน
เปิดฟ้าผ่าดิน
กวาดล้างกองทัพ
ขี่ม้าขวางหน้า
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
หงส์นิพพาน งมกระดูกโปร่ง
มังกรเขียวเสี้ยวจันทร์
เปิดฟ้าผ่าดิน ขี่ม้าขวางหน้า
กวาดล้างกองทัพ ราชสีเมฆนางแอ่น
หงนิพพาน งมกระดูกโปร่ง
เปิดฟ้าผ่าดิน
กวาดล้างกองทัพ